สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ฮะโอ้โหเมื่อกี้นะฮะผมเนี่ยผมเพิ่งกดบันทึกหน้าจอนะทุกคน เฮ้ยวีระเลนกลางนี่แรงเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ทันว่ะเฮ้ยที่จริงจูบรอริโอจูบติดนี่คือแตกปั๊บเลยฮะทุกคน ไม่เป็นไรนะทุกคนผมว่ามาบันทึกคลิปเอากลางเกมก็โอเคอยู่นะ ปึ๊บโดบแล้วเดี๋ยวมันจะเหวี่ยงมาโดนรอปุ๊บปริมโอเค ไม่เติมล่างนะเราเน้นเติมบนนะเพราะเราเน้นกดฟอเรนให้ยับโอ้โหเด็กต้ามาเติมถอยเลยเปล่าน้องล่าสุดวันก่อนนะฮะโฟกิง มีคนหนึ่งชื่อเอ็กประชาชื่นด้วยว่ะทุกคนนี่ ถ้าเขาได้รู้จักผมเอ็กประชาชื่นไม่ได้เกิดเนี่ยนนประชารัฐนนประชารัฐนนประชารัฐอยู่ทีมงานเดียวคนละครึ่งฮะปุ๊บ โอ้โหความแหกอย่างนี้ผมก็แหกดีครับไม่เป็นไรฮะล้วงเทลได้เว้ยเอาดีเว้ยเฮ้ย โฟเรนมันห้าวว่ะมันห้าวว่ะไปรำน้องชายผมในป้อมได้ไงวะ มาวะปิดเลยปิดเลยมาเดี๋ยวผมเปิดเอง เดี๋ยวผมเดินเปิดให้ตัวไหนห้าวอ่ะ นี่จูบปุ๊บ ulti จูบปุ๊บ ulti ปั๊บ แตกสวย เออเมื่อกี้มันห้าวนะมันกล้ามารำน้องชายผมถึงในป้อมอ่ะเอาดิเอ้ย เอาจูบไปอีกดอกหนึ่งยังไม่ทัน ulti เรียบร้อยเก็บโอ้โหมัน ulti ทันแล้วโอ้โห เรียบร้อยอย่างเงี้ยปุ๊บ ulti ตามเลยปึ้ง เอาเช็คพุ่มก่อนปรึ้มโอ้มีคนปาดอกว่าวว่ะ ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดก่อนไม่ต้อง ulti ก่อนไม่ต้องช็อกก่อนช็อตนี้ไม่ต้องช็อกก่อน ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเออถอยก่อนถอยก่อนอ่านั่นแหละตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน ปั๊บเฮ้ยเปิดแล้วว่ะช็อตนี้ต้องมีโอ้โหโดน อึบเรียบร้อยน่าจะแหกหมดว่ะทีมเรา ปึ๊บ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  ulti ต้องมีคนแตกก่อนตอนนี้ต้องมีคนแตก เรียบร้อยบอกเลยต้องมีคนแตกเฮ้ย พี่นนท์ดูตังเราทางนู้นสิครับ ราวฟ้ากับเหว ไม่ต้องเข้าใจอย่างนี้ด้วยครับว่า ทีมเราอะตัวฟาร์มอะ ลองดูฟาร์มฮะแจกไปห้าหนึ่งแต่ที่มันเสียเปรียบก็คือฟาร์มเรานะฮะผมฟาร์มไม่ค่อยเป็นนะถ้าพูดกันตรงๆ อือหือ ulti ไม่ติดด้วยนะฮะยับอีกเกมหนึ่งนะฮะ โดนตัน โอเคโอเคถอยก่อนถอยก่อนโอเค ให้มันนำไป ปั๊บโดนตัน เก็บงานครับสวยถอยเลยฮะถอยเลยถอยเลยโอเค เฮ้ยเฮ้ยดักดักพุ่มได้นะมาหลอดดักพุ่มนั้นแหละดักพุ่มนั้นแหละ ต้องมีคนมาเคลียร์คลิป
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหมันมันรู้ทันว่ะ ผมโดนงัดแน่เลยว่าแล้วไม่น่ารอดว่ะแบบนี้
Destroyed a tower.
โอ้โหไม่รูด หกวิ สี่สามโอ้โหต้องตันแรกต้องตันเอาตัวรอดก่อน หนึ่งศูนย์พลิกครับ สามสองหนึ่งศูนย์ สวยถอยทันฮะ เดินกลับไปตรงๆเด็กต้าดักหวดแน่ฮะ ต้องวาร์ปครับทุกคนเดินกลับตรงๆนี่เด็กต้าดักหวดแน่นอนฮะ ปั๊บสตันไว้แล้วทุกคน ไม่ทันว่ะเด็กต้าหวดป้อมอย่างเดียวเลยฮะตีมันเลยฮะตีรันฟันแทงกูเคยแล้วสำหรับเกมนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเกมตอนแรกคือเกมจะชนะครับทุกคนเพื่อนๆลองสังเกตดูนะเมื่อกี้ผมอะไปด้านกดบันทึกหน้าจอไว้ครับว่าจะบันทึกหน้าจอแบบเออเอาคลิปลง YouTube หน่อยทุกคน เป็นไงครับทุกคนพอบันทึกหน้าจอทุกทีครับ แพ้ทุกทีครับจะจะชนะอยู่แล้วนะฮะ ผมลองแกล้งดูทุกคนเพราะบางบางครั้งนะ คือผมเริ่มบันทึกตั้งแต่แรกเว้ยคือเกมแรกผมเล่นใช่ไหมโอ้ผมชนะยับเลยโอ้เล่นตัวนี้เล่นดีมากพออีกเกมนึงปั๊บไปเล่นโอ้แพ้กากมากพอเกมไหนที่ผมบันทึกนะโคตรกากเลยแล้วก็เกมนี้ครับทุกคนผมว่าเฮ้ยมันมาดีแล้วว่ะงั้นผมเริ่มบันทึกตั้งแต่ตอนที่มันมาดีเปิดมาสวยๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับทุกคนเปิดมาสวยๆปุ๊บสุดท้ายแล้วถ้ากดบันทึกหน้าจอกะว่าจะทำคลิปลง YouTube ทุกทีครับเละทุกทีครับ